ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มหาวิทยาลัยศิลปากร ได้ดำเนินกิจกรรมด้านศิลปวัฒนธรรม เพื่อสนับสนุนนักออกแบบสร้างสรรค์ไทย โดยได้ประกาศเกียรติคุณรางวัลนักออกแบบไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ขึ้น ซึ่งก่อให้เกิดผลสะท้อนในการยกระดับมาตรฐานวิชาชีพ และการเผยแพร่ชื่อเสียงของนักออกแบบไทยขึ้นในระดับหนึ่ง และเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยศิลปากร จึงได้มอบให้คณะมัณฑนศิลป์ เป็นผู้ดำเนินงานสานต่อ โครงการเส้นทางสู่ระดับสากลของนักออกแบบไทยมาจนถึงปัจจุบัน โดยคณะมัณฑนศิลป์ได้มีการทำความร่วมมือทางวิชาการ กับสำนักส่งเสริมมูลค่าเพิ่มเพื่อการส่งออก กรมส่งเสริมการส่งออก กระทรวงพาณิชย์ เพื่อยกระดับการคัดสรรนักออกแบบ และนำไปสู่การพัฒนามาตรฐานนักออกแบบไทยสู่ระดับสากลต่อไป ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คณะมัณฑนศิลป์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ได้มอบรางวัลนักออกแบบแห่งปี ในสาขาการออกแบบเครื่องเรือน สาขาการออกแบบผลิตภัณฑ์ สาขาการออกแบบผ้าและเส้นใย และสาขาการออกแบบเครื่องประดับ โดยแบ่งประเภทรางวัลเป็น สาม ระดับคือ รางวัล Honor Awards รางวัลเชิดชูเกียรติที่มอบให้แก่นักออกแบบไทย ผู้มีประสบการณ์ระดับสูง ที่มีผลงานออกแบบอย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลามากกว่า ยี่สิบ ปี และประสบความสำเร็จในการประกอบวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดี และมีคุณูปการแก่วงการออกแบบและสังคม รางวัล Designer of the Year Awards รางวัลที่มอบให้แก่นักออกแบบไทย ผู้มีประสบการณ์ทำงานมากกว่า ห้า ปี มีผลงานออกแบบอย่างต่อเนื่องในสาขาวิชาชีพ และมีผลงานชิ้นสำคัญอันโดดเด่นแห่งปี และเป็นที่ประจักษ์ในเชิงพาณิชย์ รางวัล Emerging Awards รางวัลที่มอบให้แก่นักออกแบบไทยหน้าใหม่ ที่มีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี มีผลงานโดดเด่นในรอบปี โดยอาจเป็นผลงานออกแบบเชิงพาณิชย์ หรือเป็นผลงานต้นแบบที่มีเอกลักษณ์อันแจ่มชัด ซึ่งนำไปสู่การพัฒนารูปแบบเป็นเชิงพาณิชย์ต่อไปในอนาคตได้ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้มีการจัดแสดงนิทรรศการผลงานของนักออกแบบที่ได้รับรางวัลในแต่ละปี ในงาน International Furniture Fair Singapore สองพันสิบสอง ณ ประเทศสิงคโปร์ ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยได้รับการตอบรับและชื่นชมจากผู้ร่วมชมงานอย่างดียิ่ง ถึงคุณภาพของงานออกแบบ และความสามารถของนักออกแบบไทย อีกทั้งยังสร้างโอกาสทางธุรกิจ แก่นักออกแบบไทยที่ได้เข้าร่วมแสดงนิทรรศการในครั้งนี้เป็นอย่างดี และเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ครอบคลุมในสาขาของการออกแบบมากขึ้น ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะมีการมอบรางวัลเพิ่มเติมในสาขาการออกแบบกราฟิก ซึ่งคณะมัณฑนศิลป์ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง จากสมาคมนักออกแบบเรขศิลป์ไทย ในการเข้ามามีส่วนร่วมอันสำคัญ ในการคัดสรรนักออกแบบกราฟิกไทย ที่สมควรได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ และเป็นนิมิตหมายอันดี ในการส่งเสริมให้เกิดกำลังใจแก่นักออกแบบไทย ที่สร้างสรรค์ผลงานออกแบบที่มีคุณภาพระดับสากล อันเป็นกำลังในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของประเทศ และก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนต่อไปในอนาคต